กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น มายคราฟเอาชีวิตรอดกันต่อนะ เราจะมา ทำไอ้ ที่อยู่วิลเลจเจอร์ต่อนะครับผม ก็ วิธีทำไอ้เราจะมาไอ้ คราฟโต๊ะหนังสือกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมคราฟหนังสือก่อนแล้วกัน เพื่อ คราฟไม้มาเยอะๆเลย นะครับผม อ่า เอาไม้เบิร์ดบ้างนะครับ มันจะนั่น แล้วเราก็มาคราฟเป็นชั้นหนังสือนะครับ โอเค แล้วก็เราก็มาคราฟเป็นสแลบอีกนะครับผม เพื่อจะเป็นไอ้ ที่ตั้งคล้ายๆโพเดียมนะครับผม เรียกโพเดียม มาคราฟสแลบต่อนะครับ สแลบ โอเค แล้วก็มาคราฟเป็นไอ้นี่นะครับผม นี่ มาสักเท่าไหร่ มาเยอะเลยแล้วกัน โอเค ได้แค่สิบห้า อยากได้ยี่สิบอ่ะ พอไหม เฮ้ย พออยู่ โอเคครับผม มา เราก็ ไปคราฟเตียงนอนกันนะครับผม ผมไปตัดมาได้สามสิบสองละ แล้วก็รอมัน ขนมันเกิดใหม่นะ โอเค เราจะตัดขนก็คือ เราต้องมีกรรไกรนะครับผม กรรไกร กรรไกรพร้อม โอเค กรรไกร นะครับผม ตัวหนังสือกดตัวหนังสืออังกฤษที่มันเขียนว่าเชียร์นะ ก็คือตัดนะครับผม ตัด ตัด กรรไกรนี่มันตัดได้หลายอย่างนะ ตัดหญ้าได้ ตัดนั่น ตัด ตัดนี่ได้นะครับผม ตัดหญ้า ตัดใบไม้ได้นะ นี่ตัดไม่ได้ทุกคน มัน มันกองกันเยอะเกิน ถ้าขนออกแล้วเลี่ยมเลยแกะเรา โอเคครับผม นี่ โอเคครับ แล้วตอนออกจะออกยังไงเนี่ย โอเควาง โอเคครับ ไปคราฟเตียงนอนกันก่อน อันนี้ผมก็ทำรางรถไฟไว้แล้วนะ ก็ อี พี ต่อไปเราจะ ไปเคลื่อนย้ายชาวบ้านกันนะครับผม ผมชอบสีเขียวผมเลยเอาเตียงสีเขียวนะ เคลื่อนย้ายชาวบ้านมาอยู่ในฟาร์มของเรานะครับ อ่า โอเค อ่า อ่า โอเค วัวยังไม่ออกมาเลยหลาย อี พี แล้วนะ เตียง ได้ยี่สิบหกเองเหรอ โอเคมาพอเอาไหวครับ โอเค แหลกหน่อยนะครับผม เพราะสัตว์มันเยอะนะ ก็ อี พี หน้าก็จะฆ่าแล้วล่ะ ฆ่าวัวหน่อยๆนึง เอาทอดออกก่อนนะครับผม มาวางอย่างนี้นะ วางเป็นเตียง วางเตียง คืออันเนี้ยมันต้องเยอะไหมอ่ะ ผมไม่รู้นะ วางเว้นช่องแล้วกัน เว้นช่อง โอเค ว่า เอ็น พี ซี เรายังไม่เยอะมากนะครับผม เราก็ไม่ต้องว่า เราก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะพอไหม เตียงเราพออยู่แล้วล่ะ ผมซีเรียสแค่ไอ้ ไอ้เนี่ย มันจะไม่พอแค่นั้นนะครับผม โอเค ปึ๊บ เตียงหมดแล้ว เอ่อ ออกทางนี้เลยแล้วกัน ง่ายดี ครับผม โอเคครับ ง่ายดี นะ <laughs> มันง่ายดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เอ้ย ทุกคนมาอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไปนะ สวยเหมือนกันนะ โอเค แล้วเราก็จะทำอย่างนี้นะ วิบ วาง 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 แล้วก็วางนะครับผม คือทำนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้เยอะหรือเปล่าไอ้ โต๊ะอันเนี้ย โอเค เว้น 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 โอเค เตียงเราหมดแล้ว จะเปลืองก็เปลืองตรงเตียงนี่แหละครับผม นะ นี่แต่ก็สวยนะทุกคนวางอย่างนี้ก็สวยนะ ขอทอดหน่อยครับ เพื่อไม่ให้ห้องมันมืด มืดแล้วมาจะยุ่งนะ ซอมบี้มานี่ยุ่งเลย ซอมบี้เกิดทีนี่ยุ่งนะครับผม พูดได้คำเดียวครับว่ายุ่ง โอเค นะฮะ อ่า ทางออกเราทุบเตียงนี้เอาก่อนแล้วกัน ข้ามมาเยอะเลยกันเตียง ได้อีกแค่หกอันใช่ไหม โอเค อ่า อืม อันนี้ติดกันได้เลยนะ โอเค หูสวยทุกคน เตียงสวยมาก เออเนี่ย ผมชอบสีเตียงมาก อ่า เตียงยังคราฟได้อีกอยู่นะ นี่คราฟได้อีกอันหนึ่ง อ่า ไม้ ผมไม่อยากใช้ไม้โอ๊กเท่าไหร่เลย มันเปลือง ผมเปลืองไม้โอ๊ก อืม เราไปตัดไม้ก่อนไปดีกว่าแป๊บนึงนะ เออ อยากได้ไม้ เออ ไม้เบิร์ดนะครับผม โอเคครับ ไม้เบิร์ด โอเค จะพอแล้วครับผมแค่นี้นะ โอเค ขวาน F Efficiency สี่นะครับผม ขุดรัวสี่ ก็ความเร็วสี่นะครับ ขุด นี่เห็นไหม สุดยอดเลย สุดยอด อ๋อ my god โอเค ครับเตียง อ้าว เตียงหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็วาง วาง วาง ปึ๊บ โอเคครับผม วาง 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 แล้วก็วาง ตรงนี้ อ่า พอดีเลย ยังไงดี ปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม โอ้ ทุกคนพายุเข้า พายุเข้าครับผม ก็เสร็จแล้วนะ ก็นี่นะครับผม ไม่ได้ตกแต่งหรอก คือเอาเตียงมาวางกับอันนี้ให้ชาวบ้านมันเข้ามา มันก็จะเป็นเปลี่ยนอาชีพนะครับผม เป็นไอตัวสีขาวที่มันให้แลกสมุดเอนชานนะครับ ผมชอบอันนั้นกว่า ผมเลยมาทำอันนี้นะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม